สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่แป้งมีข่าวจะมาอัปเดตใหม่บอกเลยเป็นของฟรีนะคะ ที่จะเข้ามาเร็วๆนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง โดยนะคะ map ที่เขาจะมาแจกนั่นก็คือ map นานี่เอง บอกเลยว่าเขาแจกเยอะมากนะคะ โดยข่าวที่เขาบอกนะคะ บอกว่าจะมีทั้งหมด 11 รายการนะคะ ที่เขาจะเข้ามาแจกใหม่นะคะ บอกเลยว่าชุดสวยมากมีทรงผมผู้หญิงด้วยโอ้โหอลังการงานสร้างมากเดี๋ยวพี่แป้งจะพาไปดูนะคะ
Okay.
ว่าแจกอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ทรงผมเนี่ยมันเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ ว้าวทรงผมนะคะ เป็น holo hair นะคะน้องๆแบบโฮโลแกรมอย่างเงี้ยสวยมากสีแบบหูยแบบม้า pony เลย และนี่นะคะก็จะเป็นเสื้อเหมือนกันนะที่เป็นชุดเดรสแบบโฮโลแกรมนะ บอกเลยว่าต้องมี อันนี้นะคะจะเป็นเหมือนแบบ feel ประมาณแบบที่คาดผมข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยพี่แป้งจะลองใส่ให้ดูนะ นี่พอใส่มาบอกเลยว่าเป็นแบบมีความอลังการงานสร้าง ตอนนี้นะคะมีข่าวหลุดมาเพียงแค่ 5-6 ชิ้นเท่านั้นนะคะน้องๆ แต่จริงๆมีทั้งหมด 11 ชิ้นนะคะ นี่เดี๋ยวพี่แป้งจะพาไปดูชิ้นต่อไปก็คือโอ้โหดูแว่นตาสิแบบเป็นลูกก้อนเมฆสวยมาก และนี่นะคะก็จะเป็นหมวกนะคะน้องๆ โอ้โหใส่แล้วคงเท่น่าดูเลย และสุดท้ายก็เป็นกิฟต์นะคะ โอ้โหบอกเลยว่าสวยอีกเช่นกันนะโอ้โหกิฟต์ใส่ผมไง อลังการมาก ถ้ามันมาเมื่อไหร่พี่แป้งจะรีบมาอัปเดตให้น้องๆเลยนะคะ แต่วันนี้ยังไม่มานะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปนี้หากน้องๆชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่แป้งด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย